สวัสดีครับพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ 16 มีนาคม 2563 นะครับ สำหรับมองตลาดวันนี้นะครับก็มองการเป็นการแกว่งตัวในกรอบกว้างๆนะครับหลังจาก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีดัชนีสามารถยืนเหนือ 1,100 จุดได้นะครับ โดยสัญญาณทางเทคนิคนะครับดัชนีขึ้นมาทดสอบ แนวต้านแถว 1160 นะครับก่อนที่ตัวแถวเส้น EMA 10 นะครับโดย MACD ก็ส่งสัญญาณซื้อในระยะ60 นาทีนะครับ กลยุทธ์ของวันนี้นะครับก็เก็งกำไรหุ้นนะครับหลังจากที่ดัชนียืนเหนือ 1,100 จุดนะครับแต่ยังเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับในกรอบ 1080 ถึง 1185 จุดนะครับ หุ้น 3 ตัวครับวันนี้ตัวแรกเป็นตัวของBCH ครับบางกอกเชนนะครับ BCH นะครับเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับจาก Modify ตัวสีส่งสัญญาณซื้อนะครับโดยอาจจะใช้ราคา 10.90 บาทนะครับเป็นการตัดขาดทุนระยะสั้นก่อนนะครับหลีกเลี่ยงการเก็งกำไรระยะกลางถึงยาวนะครับหรือราคาต่ำกว่า 10 บาทนะครับเนื่องจากกลุ่มเส้น EMA ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัว MTC นะครับ โทษทีครับเป็นตัวฮาน่านะครับ เอาฮาน่าก่อนนะครับตัวฮาน่าครับถ้าดูสัญญาณทางเทคนิคก็ MACD ดูในราย weekly นะครับว่าอยู่ในขาขึ้นนะครับแล้วก็ราคาก็ยังอยู่ในกรอบ sideway ประมาณ 6 เดือนนะครับ ราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านแถว 27.50 บาทนะครับสำหรับ MTC นะครับ เป็นตลาดฮาน่านะครับ โดย ก่อนที่ยืนเหนือแนวรับได้นะครับโดยระยะสั้นนะครับถ้าราคาต่ำกว่า 24.40 บาทก็แนะนำตัดขาดทุนไปก่อนนะครับพิจารณาแถว 23.50 บาทนะครับในการเก็งกำไรระยะสั้นอีกครั้งนะครับสำหรับฮาน่านะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวแนวต้านของฮาน่าคือ 27.50 แล้วก็ 29.50 นะครับส่วนแนวรับ 24.50 บาท 60 บาทประมาณนี้นะครับตัดขาดทุนประมาณ 24.40 บาทนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวของ MTC นะครับ ตัว MTC นะครับเก็งกำไรก็ เก็งกำไรได้นะครับจากดูจากแท่งเทียนล่าสุดนะครับเป็นรูปแบบของ Bullish Engulfing นะครับถ้าราคาหลุดต่ำกว่า 53 บาทระยะสั้นอาจจะเป็นการคัดลอสไปก่อนนะครับแล้วก็พิจารณาเข้าอีกครั้งแถว 50 บาทนะครับ โดยแนวต้านนะครับที่ 58.50 บาทและก็ 61.00 บาทนะครับสำหรับ MTC นะครับ มาดูเทคนิคก่อนนะครับสัญญาณเทคนิคก่อนหน้านี้ที่แนะนำซื้อเข้ามาคือแท่งเทียนทำรูปแบบ MR Bullish Engulfing นะครับแล้วก็ราย weekly ระยะยาวของ MACD เขายังอยู่แรงขาขึ้นอยู่นะครับจึงแนะนำในการเก็งกำไรได้นะครับ MTC นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอนักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ